ขอแนะนำ การ์ตูนความรู้ แก๊งป่วนก๊วนแมลง ตามหาสุดยอดด้วงคีมและด้วงกว่าง เล่มเดียวจบ สำรวจแมลง รู้ลึกเรื่องแมลง จับอย่างไรให้ปลอดภัย เลี้ยงแบบไหนให้แข็งแรง พบคำตอบได้ในหนังสือการ์ตูนความรู้เล่มนี้ เด็กๆ จะเพลิดเพลินไปกับการจับแมลงพร้อมเพื่อนๆ ก๊วนคนรักแมลง กลุ่มเด็กๆ ชมรมวิทยาศาสตร์และคนรักแมลงของโรงเรียนประถมยูอิล พร้อมด้วยคุณครูคัมโฮดง ร่วมกันค้นหาสุดยอดแมลงอันเป็นจุดเริ่มต้นของการผจญภัยที่สนุกสนาน ไปในโลกของด้วงคีมและด้วงกว่าง โดยเดินทางด้วยยานพาหนะสุดพิเศษที่สามารถแปลงร่างเป็นรถ เครื่องบินเจ็ต และอื่นๆ อีกมากมาย เพื่อนๆ สามารถเข้าไปดูคลิปแนะนำหนังสือเก่าๆ ได้ที่ playlist หนังสือดีกับดีแปลน คลิปแนะนำหนังสือครั้งต่อไปจะเป็นหนังสือเกี่ยวกับอะไร อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องแปลนปริทัศน์กันนะคะ